เริ่มจับเวลา แหมแต่งตัวแปลกๆนะ
อืม นี่เอาผ้าพันคอมาผูกหัว เหมือนทหาร เฮ้ย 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 เออ
เขาบอกมาให้แสดงว่าเต็มที่
ร้อยเจ็ดทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพประธาน
ดูสิ
สวัสดี
ทำความเคารพแล้วทำความเคารพอีก
เออ
ทำความเคารพแล้วเดี๋ยวจะเล่นเอาอีกสักรอบแล้วกัน
เร็วสิผู้กำกับเขาสั่งอยู่ตรงนี้เร็ว
นี่ผู้กำกับการแสดง
ครับ
มาจากเรื่อง The Lord of the Ring อ้าว
Wow.
โอ
โอ้ตายตายตาย้
ยเออไม่
เป็นมุกเป็นมุก
เป็นมุกเป็นมุกอย่าเพิ่งตกใจเป็นมุก
มันขำ
ต่อไปนี้เป็นการแสดงของกองร้อยเจ็ด มาในท้องเรื่องจันตโครบ
โอ้โหจันตะ
จันทโค
ใช้ได้
จันตโครบเปิดพระอบพบสีแพนด้า
ใช้ได้อันนี้ชอบ
เออเออ เออ เออ
เปิดพระอบพบหมีแพนด้า
ขอเสียงปรบมือให้ครับ
ไหนล่ะคนไหนเป็นน้องจันล่ะ น้องจันอยู่ไหน
จันตโครบใช่ไหม
เออน้องจันทโคลบ เฮ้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 เช่เฮ้
อ๋ออันนี้จันตโคโอ้โห
เช็ดกระจกเช็ด เช็ดกระจกเช็ด
หล่อด้วย
อืมจันทโครบ
อืม
เป็นคนจันทร์
จันตโครบ
จันทบุรีด้วย
โอเค
ข้าชื่อจันทโคลบพ่อแม่ข้าส่งข้ามาเรียนวิชากับท่านพระอาจารย์
อ๋อ
ตอนนี้เรียนวิชาจบแล้ว ต้องกลับบ้านกลับเมือง
วิชาอะไรล่ะ เรียนวิชาอะไรเหรอ
อย่าถามสิเดี๋ยวจำไม่ได้
ถึงเวลาที่ต้องไปลาท่านพระอาจารย์แล้ว ไปดีกว่า
ไปหาพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็ออกมา โอ้ยขณะนี้พระอาจารย์ก็ออกมาแล้ว
โอ้โห
โอ้ยแก่จริงๆไม่ได้ดูจากการเดินแล้วดูจากหน้า
อ้าว ก่อนวัยอันควร
ก็แซวกันไป
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์จะพูดใจเย็นหยุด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 
กล่าวฝ่ายพระ กล่าวฝ่ายพระมุนีฤาษีสิง
ชา
เฮ้ย
ข้ามาเลยกิน
เฮ้ย
ไข่เต่า
อะไรกินไข่เต่าด้วย
โอ้
โอ้
วันนี้ปวดหลังจังเลย
โอ้ไปทำอะไรมาล่ะท่าน
ไอ้จันตะโคลบอยู่ไหนวะจันตะโคลบจันตะโค
เออ
โอ้ใช้ได้
ลบ
ฉันชอบจริงๆละครแบบเนี้ย
ใช้ได้
ไอ้จัน
อย่าสูง
ไอ้จันตะโคลบ
พระอาจารย์เสียว
โอ้ อย่าบีบสูงพระเสียว
ไม่ จะไปบีบจะไปบีบปุ้งพระอาจารย์ซะแล้ว
อ๋อ เหรออย่าบีบเลยนะ
ก็อย่างนี้จะเอาอะไรหรือ
สูงอ๋อ
พระอาจารย์
ได้สิ
จะขอของดีติดเนื้อติดตัวกลับบ้านเอ้ยกลับบ้านกลับเมืองด้วย
ได้สิ
สงสารจันตะโครบเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
เอาโทรศัพท์ให้หน่อย
ช่วงหน่วงเวลาเยอะซะเหลือเกิน
อ่ะนี่
อยู่ในป่าไงมีกบ
เอออยู่ในป่าลูกอยู่ในป่า
อันนี้มัน ครับท่านพระอาจารย์
หม้อหม้ออบวิเศษ
หม้ออบพิเศษเขามีแต่พระอบอันนี้เป็นหม้ออบครับจะกินกุ้งอบวุ้นเส้นหรืออะไรดีล่ะวันเนี้ย
เออ ไปขอยืมแม่ครัวมาหรือเปล่า
โอ้จะประคุณ
นี่คือพระอบวิเศษแต่มีข้อแม้ว่าห้ามเปิดกลางทางให้ไปเปิดในเมืองนะ
ได้ได้
ข้าไปแล้วนะ
ถือไม้ไปด้วยจันตะโครบสั่งอาจารย์ถือไม้กลับไปด้วย
อาจารย์เดินให้แก่ๆหน่อย
เออ
โอ้ยมันเมื่อยจริงๆ
ประมาณว่าใกล้ตายอะลูกเดินแก่ๆหน่อย
ทำไมป่าที่นี่มันช่างเขียวขจีขนาดนี้
อยู่ในป่ามีกบร้องด้วย
อ่า
นั่นฝูงนก นั่นฝูงควายป่า
อ้าวฝูงควายฝูงควายทันไหมทันไหม
นั่นฝูงกระสู้
อุ้ย
โอ้กระสู้
ถ้ามาตรงเนี้ยจะเจอแรดนะ
อ๋อ
ตรงเนี้ยแรดเยอะเลย
หยุดไล่ฟันดิ ในมือเจ้ามีอะไรเอาไม้หน่อย
ไม่มี
แล้วนั่นคืออะไร
นั่นคือหม้อหุงข้าวธรรมดา
เอาหม้อหุงข้าว
ข้าก็อยากได้
เมื่อกี้บอกหม้ออบเมื่อหม้อหุงข้าว
เอาละ
ไม่ให้ข้าไม่ให้
แล้ว
ทำไม
เพราะว่ามันเป็นของข้า
อืม
ข้าอยากได้
ไม่ให้
เออ เอาเข้าไป จันทโคลบ
โอ้โห ไม่ให้นี่ไม่ให้ไม่ให้เอ้า
เอ้า
ให้เฉยเลย
แล้ว
โอ้เสียงกรี๊ดมาแล้ว
โอ้โห
โอ้
โอ้ตายแล้ว
โอ้โห
ตายตายตาย
โอ้โห
โอ้โหพระองค์เปิด
เข้าเข้า เข้า
ใครเป็นคนเปิด
อยากจะรู้ว่าเข้าไปอยู่ได้ยังไง
บิน
นี่พระอบแตกแล้วมั้งเนี่ย
เอาแล้วมาแล้วเอ้ยตบหัวหัว
ขอโทษทีครับไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ขอโทษทีครับ
โอ้โหนี่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่น่าเชื่อ
ข้าเป็นหมีที่อยู่ในพระอบ
ข้าเป็นหมีที่อยู่ในพระอบ
ออกมาจากกระปุกก๊วยแท้ๆ
มึงพลิกจริงๆว่ะ
ข้าอยากได้หมี
อ่ะอยากได้หมีไป
ใครเป็นคนเปิดพระอบคนนั้นเป็นเจ้าของข้า
อ้าว โอ้ท่านโคลบบอกว่าฆ่าเอง
บอกข้า
โอ้โห
ข้าเอง
ตัสโกลบ วันหลังเลือกใหม่ก็ได้นะ
ข้าไม่ยอมหมีแพนด้าต้องเป็นของข้า
เออไปเมือง
ข้าไม่ให้ ทำไมอ่ะ เพราะมันเป็นของข้า ต้องเป็นของข้า
เอาแล้วเว้ย
ไม่ให้ก็ไม่ให้ ก็เจ้าบอกว่าข้าเปิด
แย่งหมี
แย่งหมีกัน
อะข้าก็ต้องได้ดิ
เกิดการแย่งหมีเกิดขึ้น
ก็ไปหาที่เชียงใหม่เองสิ
เออไปหาที่เชียงใหม่เองนี่
ทำไมอ่ะไม่มีรถอ่ะ
ไม่ไปไม่มีรถ
เออ
รถไฟฟรีอะลูก รัฐบาลเขาอุดหนุน
ก็ขึ้นแท็กซี่ไปสิ
หยุดขั้นรายการหยุด หยุดเดี๋ยวนี้ขั้นรายการ ฉันสั่งหยุด
เออหยุดท่านรายการ ผู้กำกับสั่งคัดครับผู้กำกับสั่งคัด
โฆษณา
ประเดี๋ยวก็มาเจอกัน
พอแล้วพอแล้วฉันร้องแค่นี้แหละ
พอแล้วโอเค
อ้าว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 โอ้ยตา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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันล้มจริงหรือล้มหลอกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นมุกใช่ไหม เป็นมุก
มุกเยอะนะห้องนี้เนี่ย
พังแล้ว เออชอบรถ
เออรถ
เออแนะนำให้มาสเตอร์ไปเล่นเองเลยนะ ถ้าจะช่วยกันขนาดนี้เนี่ย ไปเล่นเองเลย
อุตส่าห์คิดไม่อุตส่าห์ไม่พูดนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ซ่อมรถ โอ้โห
เอาหน้ากากให้มาสเตอร์เขาใส่หน่อยลูกไอไอไอโม่งดำๆเนี่ย
โย่แฟนเพื่อนรัก มีอะไรช่วยไหม มี
ไม่
หรอ เออ
ไม่มีเออ
มาเล่นสกายประธานเลยแล้วประธานจะมองเห็นเม็ดสิวไหมเนี่ย
เออ
เอ็น
อ้าว เห็นเขาบอกว่าเห็น
เออ เถียงคนภาคอีก
เออเห็น ยายาดียาดีอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเครื่องขวดนมขวดน้ำมา
อ่ะเอาไปดูแลตัวเองซะน่าเกลียดขนาดนี้
ตายละ
เมื่อเธอไม่รักตัวเองไม่เคยดู
อ้าว เอาฉันก็ร้องมา
แลตัวเองให้เลย แล้วเธอจะรักฉันยังไง
โอ้ยนี่ตัวตัวนำเพลงประจำกองร้อยเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
อ้าว อย่าอย่า
ขอโทษครับพี่ครับ
อย่าไปยุ่งกับเขา
ร้อยนี้ดุไว้เฮ้ย
แล้ว
โอ้ตายตายตาย
โอ้ย อันนี้สร้อยนะไม่
เอาอย่าขี่เข้ากองไฟนะ
เออเออขี่เป็นไหมเนี่ย โอ้ตาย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 
ตาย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 
อ้าวโฆษณาเสร็จแล้ว
ต่อเลย และแล้วหมีแพนด้าจะตกเป็นของใครติดตามชม
ข้าไม่ให้ ทำไม เพราะมันเป็นของข้า พวกแก มันอยู่นี่
เอ้ยหมีแพนด้า อ้าวเถียงเถียงกันไว้เฮ้ยใครจะไปก่อน
แกไปก่อน แกไปก่อน
อ้าวไม่ไม่ติด เล่นต่อเลยเล่นต่อเลย
ต่อเลยเล่นต่อเลยเล่นต่อเลย
เล่นต่อเลยเล่นต่อเลย
แกไปก่อนเลยแกไปก่อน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  โอ้ยรำคาญข้าทิ้งซะ
อ้าวฆ่าทิ้งซะเอ้า
เดี๋ยว ฉันน่ะไม่เข้าใจอะไรอย่างหนึ่งทำไมต้องมาเล่นอยู่ตรงหน้าฉันเนี่ย
เออเขานึกว่าเธอเป็นประธานหรือเปล่า
ประธานอยู่ทางโน้น จะมาเล่นอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ทีนี้แหละเดี๋ยวจะไอ้ตันจะโคลฟันบินเนี่ย
อ้าวไอ้ตันตะโคลบฟันบิน
นี่ไอ้กองร้อยแปดนี่ขำกันเยี่ยวลาดหมดแล้วเนี่ย
ของน้องห้องน้ำไม่ต้องเข้าแล้วร้อยแปด โอ้โหแมทริก เดินก่อนให้ผิดบทผิดบทเดินก่อนยังไม่ตาย เออเดินเดินสิ โอ้โห โอ้ตายหน้าประธาน
เออ เลือกที่ตายได้ดี มีคะแนนบวกให้เลือกที่ตายดี
ฮ่าฮ่าฮ่า นี่แหละพวกเจ้าไม่สามัคคีกัน ตาย
พวกเจ้าไม่สามารถ
เขาให้แปดนาทีเล่นไปห้าสิบห้านาทีแล้ว
พวกเราสามัคคีกันเลยฆ่าเจ้าได้
เหรอ
พวกเราไปปล้นต่อ
ไปปล้นต่อ
ไปปล้นต่อ แล้วก็ยังไม่จบ นึกว่าตายแล้วจะจบ
เอาจบแล้วเหรอครับ
แล้วทีนี้ก็จบแล้ว
ผู้กำกับบอกว่าจบแล้วขอเสียงปรบมือให้กับกองร้อยที่เจ็ด
โอ้โห
โอ้ ย
เออ แต่ผมเป็นอลังการ
ถ้าได้อยู่
และขออีกที่ขออีกขออีก
ขออีกครั้งนึงเออชอบจริงๆเลยนะครับ ยังไม่อยู่งานพรอมอะไรสักอย่าง
เออ
มาสเตอร์บอกว่าตอนนี้ได้ขุดหลุมสองหลุมไว้ที่หลังบ้าน เตรียมฝังเราสองคนนี่แหละแซวมากนะ
เออเสียงหายนี่ไม่ได้ทำอะไรนะ
ทำไมครับ
จะซ้อมละครนั่นแหละ อ่ะขอเชิญตัวแทนร้อยแปดหนึ่งคน
มานี่เลย
ตัวแทนร้อยแปดหนึ่งคนวิ่งมา
เร็วครับเร็วเร็ว
วิ่งมาเลย
พี่น้องลูกเสือโปรดยืนขึ้น
เอายืนร้อยเจ็ดไม่ต้องยืน
แล้วจะแล้วกล่าวตามข้าพเจ้าสามครั้งว่า ตลกจังเลย
ตลกจังเลยหนึ่งสองสาม ตลกจังเลยตลกจังเลยตลกจังเลยก็สำหรับมือ
อ้าวนั่งลงไป